อ่ะนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะก็หลายๆคนเนี่ยสงสัยมีคำถามจาก community เยอะแยะเลยเนาะว่าระหว่างตัว Snapdragon กับตัวเยติน้ำแข็งเนี่ยอ่ะถ้าเกิดเรามองไปสองมุมเนาะหนึ่งคือการเริ่มต้นใหม่เออเราจะเลือกปั้นตัวไหนดีกับสองคือทำ Snapdragon มาประมาณนึงแล้วเนี่ยทำเยติน้ำแข็งต่อหรือว่าจะไป Snapdragon หรือมีวิธีคิดยังไงเนาะอ่ะเอาเป็นผู้เล่นใหม่ก่อนนะครับ คืออย่างเงี้ยผู้เล่นใหม่เนี่ยปกติแล้วการจะสุ่มได้ไม่ว่าจะเป็นเยติน้ำแข็งหรือ Snapdragon เนี่ยนะครับ คุณจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ กว่าๆได้ถ้า ถ้าคุณดวงเกลือเกินไปนะครับทีนี้เวลาผู้เล่นใหม่ มาเริ่มสุ่มเนี่ยผมอยากให้คุณอ้างอิงอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ หนึ่ง ตัวคุกกี้หลักที่คุณสุ่มสุ่มได้ซะส่วนใหญ่มันเป็นคุกกี้ลักษณะไหน อ่าเพราะว่า Snapdragon กับเยติน้ำแข็งอ่ะเขาต่างกันตรงที่ว่า Snapdragon จะเน้น heal ยืนอยู่ข้างหลังสร้างโล่เพิ่ม damage เพิ่มลดเสียหายแต่เยติน้ำแข็งจะเป็นอ่า heal น้อย heal ไม่เยอะนะครับแต่จะเน้นมาแทงอ่าสร้าง damage ก็นิดนึงอ่าจะเน้น heal ท่าน้ำแข็งแรงเป็นตัวแท้งที่ดีตัวหนึ่งได้ นะครับหลักๆอ่ะนะครับ ซึ่งถ้าคุณถ้าคุณรู้แล้วว่าตัวที่คุณสุ่มมาได้ในช่วงแรกมันเป็นตัวแถวหน้าซะส่วนใหญ่ขาดฮิวไปอะไรเงี้ยคุณก็เลือกเป็น Snapdragon มาก่อน นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณเลือกเลือกอ่าตัวคุกกี้จากบริหารวิริยชนเนี่ยเป็นป้าฮอลลี่เบอรี่อ่าคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เยติน้ำแข็งย้อยแล้วคุณก็เลือก Snapdragon มาได้ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกเป็นปู่เพียวได้ตัวฮิวมาแล้ว ในการเริ่มต้นอ่ะ คุณไม่มีตัวแท้งเลยอ่ะคุณเลือกเยติน้ำแข็งย้อยได้อันนี้คือหลักๆในการเลือกของการเริ่มต้นเนาะแต่คราวนี้ผู้เริ่มต้นเขาก็จะต้องเล่นมาสักพักหนึ่งเขาก็ต้องตัดสินใจว่าเขาจะสุ่มอะไรดี อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าปกติแล้วอ่ะขึ้นศูนย์ดาวอ่ะจะใช้เวลาระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นิดๆเกลือมากๆก็สองสัปดาห์ ระยะเวลาสองสัปดาห์นี่คือเวลา ระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นในการเล่นนะครับ ผมจะบอกว่าคุณเริ่มสุ่มตัวหนึ่งจากเงื่อนไขที่ผมบอกเมื่อกี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นคุณมาเปลี่ยนตู้สุ่มอีกตัวหนึ่งเมื่อได้เขาแล้ว อ่าเท่ากับว่าคุณจะได้ศูนย์ดาวทั้งสองตัว หลังจากนั้นเนี่ย คุณจะสุ่มยังไงก็ได้แล้ว จริงเพราะคุกกี้สองตัวนี้เป็นคุกกี้ที่ถ้าในมุมของผู้เล่นใหม่นะ ศูนย์ดาวเล่นได้ดีทั้งสองตัว อยู่ที่ว่าเราเลือกใช้ตัวไหนในกรณีไหนเป็นหลัก อีกทั้งเวลาเราเล่นไปสักพักเนี่ยถ้าคุณเลือกที่จะไปเทไปทางหนึ่งเลยเนี่ยมันจะทำให้บางที comp บาง comp มันจำเป็นที่จะต้องใช้คุกกี้บางตัว ทั้งสองตัวเนี่ยสักตัวหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยพอคุณไม่มีมันก็จะทำให้คุณเล่นกับคนอื่นไม่สนุกถูกไหมครับอ่ะ ไอตัวกรณีแรกผ่านไปสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เริ่มเล่นใหม่เนาะกับที่สองนะครับคือกรณีของผู้ที่เล่นมานานแล้วเหมือนของผมเนี่ย ทำ Snapdragon ได้สามดาวรุ่งแล้วทำ Snapdragon ได้หนึ่งดาวรุ่งแล้วอ่ะก็คือเริ่มสุ่มตั้งแต่แรกอ่ะไม่มีดองไม่มีอะไรเลยอ่ะหรืออาจจะดองบ้างไออย่างถ้าเกิดคนดองบ้างพี่ว่าหนึ่งดาวรุ่งต้องมาแล้วอ่ะ Snapdragon อ่ะนะ ณเวลานี้เยติน้ำแข็งย้อยเนี่ยควรจะสุ่มอะไรนะครับแน่นอนแหละว่าจะต้องเป็นน้ำแข็งย้อยอยู่แล้วอ่ะหลักๆคือศูนย์ดาวสักหนึ่งตัวใช่ไหมครับ คราวนี้ย้อนไปที่พี่นิกอธิบายเมื่อกี้พี่นิกบอกว่า คุกกี้ทั้งสองตัวเนี้ยศูนย์ดาวก็เล่นได้แล้วใช่ไหมครับ ฉะนั้น สแนปดราก้อน น่ะมันสามดาวรุ้งมันหนึ่งดาวรุ้งอ่ะมันเกินความพอดีของการเล่นของเราใน arena มากพอสมควรแล้ว สามดาวรุ่งของพี่นิกเนี่ยไม่ได้ต่างกับห้าดาวรุ่งเลยนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าถึงแม้ว่าพี่นิกจะสุ่ม สแนปดราก้อน ไปให้ห้าดาวรุ่งอ่ะ มันก็ไม่ได้ต่างกับสามดาวรุ่งสักเท่าไหร่ ฉะนั้นพี่แนะนำว่าสำหรับผู้เล่นที่อ้างอิงคุกกี้ สแนปดราก้อน คล้ายๆพี่นิกหรือต่ำกว่านิดๆหน่อยๆก็ได้เนี่ยนะครับ ไปสุ่มตัวเยติน้ำแข็งขึ้นดาวให้สูงๆเลย เพราะว่าณเวลาเนี้ยถึงแม้ว่าเยติน้ำแข็งจะอยู่แค่ comp บาง comp ที่เน้นน้ำแข็งเยอะๆเท่านั้นใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะเล่น Frost Queen ยืนเดี่ยวกัน หรืออาจจะมีสอง สอง Frost ที่อาจจะไม่มีน้ำเยติน้ำแข็งก็ตามใช่ไหม แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาเล่นในระยะยาวไม่ได้นะครับ อย่าลืมว่า คุกกี้ บี ที เอส ในช่วงแรกก่อนที่ตัวคุกกี้ Snapdragon จะเข้ามา หลายๆคนที่ได้ บี ที เอส ดาวลุง Snapdragon เข้ามาก็ใช่ว่าเขาจะเล่น Snapdragon กันตั้งแต่แรกแบบทั้งหมด บี ที เอส จะหายไปจริงๆตอนที่ Snapdragon มีการอัพดาวแบบ สองดาว สามดาว สี่ดาวกันแล้วอ่ะ คุณจะต้องให้โอกาสน้องหน่อยนะ บางทีแบบบางคนแบบเอาตัวเยติน้ำแข็งมาศูนย์ดาว แล้วก็ไปต่อ Snapdragon ห้าดาวอ่ะ แล้ว เยติน้ำแข็งคุณมันจะดีขึ้นกว่าศูนย์ดาวได้ยังไงล่ะ ใช่ไหม คุณจะต้องทำให้เขาแบบฮิวแรงขึ้นถึกขึ้น มีดาวที่เยอะกว่านี้ แล้วก็ลองเอาไปเล่นกับทีมน้ำแข็ง มันอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าศูนย์ดาวก็ได้ อ่ะสรุปนะครับ ถ้าเป็นกรณีของคนที่เล่นมานานมานานแล้ว พี่นิกแนะนำนะ ส่วนตัวนะ ขึ้นเยติน้ำแข็งไปจนดาวรุ้งเท่า Snapdragon เลย เพราะ Snapdragon สามดาวเนี่ยสามดาวรุ้งเนี่ย หรือหนึ่งดาวรุ้งสองดาวรุ้งอ่ะ เล่นได้ดีในระดับที่คุณเล่นอยู่แล้ว เขาเวลาผมเจอ top ร้อยที่ห้าดาวรุ้งอ่ะสามดาวรุ้งผมไม่ได้แพ้ไปกว่าเขาเลย เขาเล่นได้ตั้งแต่ศูนย์ดาวแล้ว นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเลือกคุกกี้ระดับ special เนาะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจแล้วก็ฝากสนับสนุน Cookie Land Shop นะครับ สปอนเซอร์ใจดีของทางเพจเนาะ ประมาณนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวคุณอเด